สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับช่องครีม Cat Cat Channel นะคะ วันนี้
ครับ เบิ่งไก่ครับ เบิ่งนก เบิ่งไก่ครับเมื่อกี้ก็เบิ่งนกไปแล้ว เองมาเบิ่งไก่ต่อครับ เลี้ยงไก่ครับเลี้ยงไก่ ไก่เต็มสวนด้วยครับเนี่ย เห็นไงครับป่ามังนาวครับสวนมังนาวครับเนี่ย ต้นมังนาวครับ ทั้งเลี้ยงไก่ทั้งปลูกผักอยู่ผักกินครับ กล้วยก็มีครับเห็นว่าต้นกล้วยครับนะ ต้นแค่ครับต้นแค่ก็มีครับเนี่ยต้นแค่แต่ว่าท่านออกดอกครับแต่ยอดอ่อนตึกเด็ดไปลวกกินกับป่นกับแก้วแล้วครับ ต้นมะนาวครับ หกเจ็ดต้นครับต้นมะนาว นี่อยู่ไกลๆคือกอไผ่ต้นไผ่ครับ ต้นกล้วยครับ นี่ว่าต้นหมากลิ้นฟ้าครับเห็นบ่ครับต้นหมากลิ้นฟ้าครับนี่แต่บ่เห็นหน่วยมันบ่ครับบ่มีหน่วยครับ มันก็เป็นดอกครับต้นหมากลิ้นฟ้าครับ สวนหลังบ้านครับ สภาพสวนบรรยากาศสวนหลังบ้านครับปลูกผักแนวอยู่นอกกินเต็มอยู่ครับเนี่ย ข้าวน้ำหอมครับกิน ได้หลายรุ่นนะครับได้กินหลายรุ่นหลายหน่วยแล้วครับนี่ต้นมะพร้าวน้ำหอมครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับ ต้นลำไยกำลังเป็นดอกครับ เห็นบ่ครับนี่ต้นลำไยด้วยครับเนี่ยกำลังเป็นดอกครับดอกกะครับต้นลำไยครับ เต็มด้วยครับดอกเต็มด้วยครับ เรื่องต้นลำไยเพิ่งดอกใบลำไยไปฟังเสียงเป็ดเสียงไก่ห้องน้ำด้วยครับ หลังบ้านครับโต๊ะกินข้าวครับ วางแนวอยู่ในกินกินครับเวลากินข้าวก็หาโน่นเอ็ดแล้วก็มาแกงกินกันอยู่นี่ครับ นะ ฟังเสียงไก่เสียง เป็ดฮ้องไปนำเด้อครับ ครับเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ นะครับ มีไว้แต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ